เร็ว ดาบูนำเสนอ Skibidi Toilet 77 Full Episode ณ เกาะอาร์แลนด์ ที่ประเทศนิวซีแลนด์ จัดกองกำลังให้พ้ร้อม
โอ ย ขาหักไฟไหม้ตูดเลย
จัดกองกำลังให้พร้อม ไม่งั้นเราไม่พร้อมรบแน่ เฮ้ยสหาย เพื่อนร่วมรบของคุณน่ะ
สวัสดีครับ
ไม่คิดจะช่วยเขาเลยนะ ถ้าไม่มีพวกเราเขาคงตายแน่
เฮ้ยพวกเราปลอดภัยอยู่
เอาละทีนี้น้องชาย ทางของนายคือทางของเราแล้ว
สวัสดีครับ
ไปพวก ทำไมพวกเราต้องเป็นพันธมิตรกับพวกสกิบิดิด้วยวะ พวกเราสิ้นหวังขนาดนั้นเลย มันจำเป็น ถ้าเราอยากมีชีวิตรอด
ทำอะไรวะเพื่อน
เราต้องจัดการประชุมกับหัวหน้าที่ซ่อนตัวของพวกมันอยู่
เฮ้ย
เขารู้อะไรบางอย่างที่สามารถช่วยเราได้
พวกเรารีบวิ่งหนีแล้ว
สิ่งเดียวที่ฉันจะจัดให้มันคืองานศพ พวกแกจะเชื่อใจมันได้ไงวะ เราจะการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทั้งหมด นายก็เห็นแล้วนี่ว่าพวก
เฮ้ย
ต่างดาวมันทำอะไรได้บ้าง โดยที่อ่อนแอที่สุด กวาดล้างกองทัพทั้งหมด พวกเขาสามารถฆ่าได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เว้นแม้แต่สกิบิดิพวกนายคิดว่าเรามีทางเลือกไหมล่ะ
เฮ้ยใครอะ เฮ้ จะไหวเปล่าวะช้าดิ เฮ้ย
เราได้
เฮ้ยสวัสดีพวก
รับตัวอย่างแล้วต้องการตัวอย่างที่ใหญ่กว่าแล้วปรับปรุงให้แข็งแกร่งขึ้น เหมือนเช่นเคย
ในเวลาขโมย ที่นี้ก็กว้างใหญ่ไพศาล
ไม่ใช่แค่เหมือนเมื่อก่อน แต่แค่ดีกว่าเดิมข้อได้เปรียบของเราคือการอยู่ใต้ดินและเก็บเป็นความลับ และเราต้องระมัดระวัง และ ถ้าพวกเราพบเทคโนโลยีของพวกเขา ถ้าพวกเขาพบเทคโนโลยีของเราโลกคงถึงจุดจบ โลกของเราได้สิ้นสุดโลกแล้ว ตั้งแต่ นอนที่เป็นพวกกับสกิบิดิ ในเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกา
มาแล้ว
พลังก่อการของพวกเราไม่มากพอพวกเราสูญเสียผู้ชี้นำและเดินไปทาง ความตายอันใกล้ เราจะอยู่หรือไม่เพื่อดูพวกเขาตายต่อหรือ ต้องมีการเสียสละเพื่อให้เกิดความก้าวหน้าเข้าใจไหม
เฮ้ยหกมาแล้ว
ดีกว่าปลอดภัยไว้ก่อนเรียนรู้แกมันโง่ เร็วกว่านี้ไม่มีทางปลอดภัยแล้วต้องช้าช้า ช้าก็ไม่ได้อีก พวกเรามีกำลังมากพอแล้วเหลือแค่เวลา แกเอาไว้ถูกเวลาและเอาตัวอย่างมาให้ดีที่สุด ก็ได้ ถ้างั้นนั่นก็คือแผนของฉันเดี๋ยวคอยดู ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปวันนี้ จากวันนี้ หลังจากเข้าไปในประตูมิติ กลับมาแล้ว เอ้ย สมัครสบายเลย ดูตัวเองสิ ไป อยู่ที่นั่นต่อ ก็ดีกว่านี้อยู่แล้ว เห็นแกบอกต้องการตัวอย่างฉันเลยนำมาให้แก แล้วยังจะด่าอีก ทำไม กัน ทำไมประตูด้านหลังนาย มันไม่ปิดลง มันไม่ปกติ อย่าบอกนะ เฮ้ยดูต่อดีกว่า อย่าบอกนะ
เฮ้ยมันจะมาแล้ว นี่
คิดว่าจะไปไงล่ะไอ้พวกโง่ เอ้ยลองกลับไปดูหน่อยสิ เอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
แย่แล้ว
คุณหัวหน้าครับเราจะ
ฉันขยับตัวไม่ได้
คุณหัวหน้าครับ เราควรช่วยแทนทีวียังไงดีครับ
ไม่รู้แล้วเฮ้ย แย่ละ
มันเจอฐานลับใต้ดินเราแล้ว เฮ้ยไอ้พวกสวะเอ้ย
โอ้ยแก
แกมันชั่ว แกน่ะ มันแค่พวกสวะตัวหนึ่ง
เอ้ย
โอ้ขอบคุณ
เร็วเร็ว
แกน่ะ
งี้เปล่าเลย
ไม่รอดแล้วแหละ แกไม่น่ารอดก็ไปบอกพวกแกได้แล้ว
ไม่มันบอกพวกมันแล้วนี่คือเครื่องติดตาม
ไม่ทันกันแล้ว
มันกำลังจะระเบิดตัวเอง
พวกเรารีบไป ขอบคุณมากเลยคุณพี่ใหญ่
ในเมื่ออันนั้นคือเครื่องติดตามแสดงว่า
ให้ตก
สัญญาณเตือนภัย阿拉สกาสหรัฐอเมริกา ยานแม่แอสโตได้มาถึงแล้ว
อะไรนะ มันมาถึงแล้วเหรอ
พร้อมกับอุปกรณ์การเจาะใต้ดินเลเซอร์ขนาดยักษ์
เฮ้ยตกใจไปหน่อยเสียงเปลี่ยนเลย <laughs> เสียงฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะ
เร็วพวกเรามีเครื่องวาร์ปฉุกเฉิน แ
แถมพวกเรามีเวลาอีกกันไม่มากแล้ว
ล้วแทนทิวแมนล่ะ
เราก็คงต้องมาช่วยภายหลัง
วาร์ปกันก่อนเถอะทุกคน นี่ยิ้มตลอดเวลา
เดี๋ยวฉันกับพี่ใหญ่และทีวีวูแมน จะไปช่วยเอง ในภายหลัง น่าเบื่อจริงๆ
พอดีตะกี้มีโฆษณา ฐานลับอีกฐานหนึ่งของพวกทิวแมนคือเรือนจำร้าง นอกชายฝั่ง
พวกเรายังรอดกันอยู่ใช่ไหม เฮ้ย ฉันรู้สึกว่า น่าสมเพช
เห็นว่านายชอบความเจ็บปวดดีนี่ มันต้องใช้ความเจ็บปวดมากกว่านี้ถึงจะทำให้ฉันเจ็บนะ นี่มันเพลงจุดเริ่มต้น อะไรวะเนี่ยหน้าตาแปลกๆ ปั๊มหัวใจให้จะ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 ปั๊มหัวใจให้ ปั๊มหัวใจเสร็จสิ้นแล้วหัวใจกลับมาเป็นปกติแล้ว อยู่ใน หัวใจการเต้นตะกี้ผิดจังหวะไปหน่อยนะเลยกลับให้เป็นเหมือนเดิมแล้ว จงรับใช้เจ้านายคนใหม่ของนายซะ ผู้เฝ้ามองแห่งความหายนะ ไปแล้ว เอ้ยจะไม่ฆ่าผมใช่ไหม กล้องถูกตัด กล้องถูกตัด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 